เสี่ยขอตังค์หน่อยดิไม่มีตังค์สด
เอาตังค์ไปทำอะไร
ซื้อมาม่าที่เซเว่น
เสี่ยมีแต่ทองคำเสี่ยมีแต่ทองค
ขอแค่เศษตังค์ก็พอเสี่ย ขอแค่เศษตังค์ก็พอเสี่ย เอาความจริง
ำเอากระเป๋าเอาเท่าไหร่
40 บาท
มาม่าเท่าไหร่
มาม่าเท่าไหร่ มาม่า
เสี่ยให้แบงค์เทาอย่าตกใจ
โอ้โหเสี่ยค่ะขอบคุณค่ะชาลอตเออ
จบ
เป็นงาน
ตรงนี้
ให้มันเป็นงานให้มันเป็นงาน
จ บเหลือทอนไม่ต้องมาทอนเสีย
ขอบพระคุณนะคะ
พอไหม
ที่เหลือติปค่าเดิน
เอาอีกไหม อย่าพูดอย่างนี้ก็เสีย
เอามา
เอาเท่าไหร่
ให้เท่าไหร่
เอาเท่าไหร่
10,000
10,000
เกินไปไหม
มันเป็นฝุ่นดูดีเอาไป
ขอบคุณครับเสี่ย
เก็บใส่เป๋าถ้าพรุ่งนี้กูตื่นมากูเห็นกูเก็บคืนจบมันเยอะ
มันแบบ
ซ้อมนซ้อภูเสียดูแลซ้อรอ10,000ที่บัญชีเดี๋ยวพี่บอกให้ พี่บอกเสีย ซ้อไม่พอหรอ ซ้อไม่ได้ทอนเสียด้วยนะเมื่อวานอ่ะยังไง รวยไม่ไหวไปแจกตังเขา เห็นแล้วหมั่นไส้ ไปแจกตังเขา นี่คนหาเงินคืออิงฟ้า เสียคือถลุง จบซื้อมาม่า40ให้แบงค์พันไปจบจบรวย เอาไปเก็บก่อน ไม่ต้องมาแล้วเสียเบิ้ม